พรให้มงคลแก่ชาวไทยสักนิดหนึ่งครับ <c oughs> มงคลแก่ชาวไทยก็ดังที่อธิบายหลักใจไว้สักรู่นี่นะเรื่องหลักใจคือทมนี่เป็นของสำคัญมากเหมาะสมอย่างยิ่งกับชาวพุทธของเราที่เชื่อบุญเชื่อกรรมให้มีหลักใจการทำคุณงามความดีนี่เป็น เป็นหลักใจเป็นที่พึ่งของใจสำหรับชาวพุทธเราการละความชั่วนี่ก็เป็นหลักใจประเภทหนึ่งที่จะกีดกันปัดเป่าสิ่งชั่วชา้าระบบทั้งหลายไม่ให้มีแก่ตัวของเราพยายามระมัดระวังตัวของเราเนี่ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากระมัดระวังมากยากยิ่งกว่าระมัดระวังสิ่งอื่นใด้สมบัติเงินทองว่าระวังยากก็ไม่ได้ยาก เหมือนรักษาระวังตัวเองระวังตัวเองนี่มันระวังยากเพราะมันเป็นมหาโจรคอยล้างผลาญตัวเองนั่นแหละด้วยความชั่วช้าระโบกต่างๆให้พากคนนมรมระวังจุดนี้ให้มากนี่แหละที่จะเกิดเป็นภัยเป็นเวรเป็นความทุกข์ร้อนมากน้อยเพียงไรจะเกิดขึ้นจากความไม่สังรวมตัวเองอยากทําอะไรก็ทําตามความอยากความอยากนั้นมันเป็น ไฟผิดมันหลอกกลวงให้เราทำมากขึ้นทุกทีทุกทีถ้าเราปล่อยตามใจเป็นไปตามมันแล้วความทุกข์จะมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจึงต้องกำจัดปัดเต่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแม้จะอยากทำก็ไม่ยอมทำละเว้นเสมอภายในจิตใจนี่เรียกว่าเป็นผู้มีหลักใจขรับแล้วมีอะไรอีกล่ะขอรับคงไม่มีแล้วขรับเถ้าจะสรุป